สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook วันนี้ก็อัพตลอดเวลานะจ๊ะ มันว่างเวอร์ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาให้ดูอีกแล้ว ขยันเลี้ยงนะ ดูดิ เดี๋ยวจะให้ดู โอเค นี่ค่ะ ร็อบ นี่กระต่ายหูตก เห็นเปล่า มันเชื่องนะเนี่ย โตแล้วเนี่ย มันชื่อคิตตี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นตัวเมียนะ ดูดิ มันไปอยู่บนกรงของมินนี่กับมิกกี้ มินนี่ มิกกี้ทำอะไรคะ นะ มินนี่ มินนี่ มิกกี้ มินนี่กับมิกกี้นะ โตยังครับ นี่ดูดิ เห็นไหม ดูดูดูมัน ดูมัน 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 โอ้แย่งกันออกมา อย่าออกมานะคะ เป็นไง ดูดิ มันมาอยู่บนนี้นะ มันไม่ดื้อเลยอ่ะ กินแตงกวาอยู่ อ๋อ ทำความสะอาดตัวเองอยู่ นี่ น่ารักเปล่า อันนี้คือคิตตี้นะ สองตัวนี้มินนี่ มินนี่ตัวนี้นะ อันนี้มิกกี้ น่ารักเนาะ ดูดิ ตัวใหญ่แล้ว มันตัวใหญ่แล้ว กระต่ายตัวใหม่ของน้ำเอง ไง น่ารักปะ ที่บ้านก็เยอะแยะแล้วนะ แต่ชอบมากเลย ไงล่ะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวมันก็อยู่ของมันนิ่งๆนะ ในมุมของมันนี่ ไม่ยอมลงมาจากกรงเลยค่ะเพื่อนๆ ว่างเลย ไม่มีลูกค้าวันนี้เงียบเว่อร์ มีอะไรทำอัพคลิปเล่นแก้เหงานะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะ ใกล้3 ทุ่มแล้วแหละ เดี๋ยวก็ใกล้เลิกงานละ ไปแล้วนะจ๊ะ มาให้ดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ว่ามันน่ารักแค่ไหนนะ ดูดิ น่ารักจังเลยนะ คิตตี้นะ น่ารักจังเลย ดูเต็มเต็ม เงียบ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 นี่ <laughs> บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ